ค่ะวันนี้นะคะ เราพามาหาเจ้าไพรวัลย์นะคะ ต้องดูความดื้อนะคะ กว่าพ่อควานจะปลดโซ่ที่ขาได้นะคะ คือไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ ดูยกขาใส่นะคะ
ขาใส่อีก
ดูยกขาใส่ควานอีกนะคะ
เอ๊ะ
เป็นช้างเด็กที่สุดๆจริงๆค่ะ เจ้ารถถังของเราจอมพลังมากนะคะ
ไอ้รถถังดูพ่อแม่เพชรแล้ว
ถ้าผมนิ่ง
ดูพ่อแม่
ก็ไม่ใช่ผมสิครับไพรวัลย์บอก วันนี้พ่อควานจะพาออก
ไปวันบอกรู้ไหมใครพ่อผมรู้บ้าง
เดินนะคะ
รู้ดีเนาะโอ้กำไรปุ๋ยซีนั่นรวมแล้ว
ดูนะคะ
ตัดตัว
ต้องเห็นใจและสงสารควาน เลี้ยงลูกช้างดื้อนะคะ
ฮะ ไปซ้อ
เอ๊ะเบ็ดเดียวอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี่ขี่เยอะ
<laughs> ระวังนะเพราะไม่ใช่ สายฝนได้ <laughs> ดูนะคะดูหันตูดใส่เลยนะคะ
ครั้งแรกครับขึ้นในผักบุ้ง
นี่นะคะควานต้น ขี่คอแม่ผักบุ้งนะคะ จะพาไปวันไปดูนะคะ ดูความดื้อนะคะ สุดยอดจริงๆรถถังของเรานะคะ วันนี้พาออกเดินเล่นนะคะ ดูนะคะ ดู ค่ะกันไม่ไว้ดูนะคะ จะเล่นอย่างเดียวนะคะ ไม่สนใจอะไรเลย ครับมาเร็ว วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งให้ทันไพวันเร็ว ไพวัน ดูนะคะ ดู
จะเดินไปเหรอ
ใช่ โอ้สุดๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชม ไพวัน เจ้ารถถังมาอาบน้ำนะคะ
ข้าขากันจะลอยห่อหุ้มที่นี่ หมุนจริงที่ตะกร้าขาดีกว่า
ต้องขออภัยในคลิปเสียง ที่พ่อควานเสียงดัง ใส่ เจ้าไพวันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เสียงดังใส่ก็ เขาก็จะไม่ฟังนะคะ เพราะว่าเด็กดื้อนะคะ ต้องให้ FC เข้าใจนะคะ
เอาไปทำคุณบ่ได้สิต่อน้ำให้ เอาน้ำ
โอ้ยไปติด
โอ้
เพื่อให้แม่ผักบุ้งได้ถูตัวนะคะ แม่ผักบุ้งเขาชอบถูตัว แต่ลูก ไม่ชอบเลย ดูไพวันอาบน้ำ
แม่น้องไม่ไปที่บ้าน
น้ำมูลขึ้นไปเล่นน้ำมูลไม่ได้นะคะก็ต้องเล่นน้ำสายยาง
งวงมันอ่อนๆงวงกำไรแข็งโป๊กเลย
อยากเล่นน้ำมูลอ่ะ
งวงกำไร มีกำไรกล้อง
หัว
งวงไง
ง่วง
อันนี้ระเบนนะ ไปวันบอกนานๆทีขอเหอะ
ไม่อาบที่มือแค่นับ เนี่ยมันชิน อาบที่มือแค่มันชิน
มันบ่จริงแล้ว
กว่าจะปลดโซ่ได้เป็นชั่วโมงนะคะนี่
เที่ยวก็มีเที่ยวแล้วนะ
มันแห้งง่ายมันแห้งกระดือ
กว่าจะปลดโซ่ออกมาจากบ้านได้แบบโอ้ไม่ได้นิ่งให้
แต่ป้ามันยางมันบาดติดมันลิ้นหอยมันอาบน้ำมวย
ปลดเลย
เออ
เอามันลิ้นหอยกลับมายางกลับยางไปยางมา
สุดๆ
เออ
แต่ยางมันเมื่อยนี่มันม้วนตัว แล้วมันบ่เมื่อยแล้วมันก็สิ
นี่สิแล้วก็ติดน้ำแล้วนะหาวขึ้นยังไง
น้ำมูลก็มีบนลง
มันดื้อมันนั่นเลยนี่ อาเต้ย
ดูนะคะ ไม่ได้สนใจว่า จะมีขวดมีแก้วเลยนะคะเหยียบ เต็มที่ ดูตีมือควานนะคะขอน้ำ
อยากกินน้ำเลย
ไปเล่นน้ำมูลไม่ได้นะคะช่วงนี้น้ำมูลขึ้นมาก
ทำไมเพื่อนหนูยังไปเล่นได้ทำไมหนูไม่ทำไมหนูพาก็เล่นได้
น้ำไหลเชี่ยว ดูนะคะดู ไพวันกลิ้ง แม่ก็ถูตัวนะคะดูแต่ละท่านะคะ แม่ก็ท่าหนึ่งลูกก็ท่าหนึ่งนะคะตีลังกา
แค่นี้รถ ยังมี ตีลังกาเลย
ชุบแป้ง
โอ้ยแม่ก็มันใหญ่เลยเอ้า
ขอเถอะครับ นานๆผมได้ออกทีครับผมขอหน่อยครับ
โลกกับทุบที่ต้มอยู่นั่นแหละเอ้า
<laughs> แม่ปักบุงยกขา
ทำไมทั้งนี้ ฮะ
เอ้ยดูนะคะ ขอดีๆก็ได้ไพวัน
วันจันทร์วันจันทร์ไปเชื่อหน่อย
มันจะรถถัง
รถถังก็รถถังน้องติวเตอร์บอกว่ารถถัง
รถของโรงพยาบาลไปซื้ออะไรมาเลย ทำไมเอง
ดูนะคะมันใหญ่เลย
ไม่ แต่คน
ความสุขของรถถัง เจ้าไพวันซ้อแม่โบก
มันเวลาหนึ่งอ่านว่า ถ้าไปวันจังไม่เดิน
สไลด์โซ่เลยนะครับ
อยากโชว์อยากโชว์
แม่ขนาดแม่ยังโบกเลย โบกได้
มันไม่กลัวเลย
หวนดันเขาไปพกใหม่แล้วไม่ฆ่าเลย
นี่มันใหญ่เลย
ดูเขากลิ้ง เออ ดู
เอ๊ะนี่
ใส่สูนี่สูจะดัง กี่ครับล่ะ ผมติวได้ฉันไปทางพูดกันจะสี่วัน เอาออกมาได้เลย
อันปลาหุจี สั่นจ้ะ
ดูนะคะ แม่ผักบุ้ง
คนไปคนไปคนที่
สะบัด
คนข้าพยาของข้า
เอาหางตีกับ
เออว่าแต่ป่วยว่าแต่อันนี้คือโน่
ต้นไม้นะคะเพื่อทำความสะอาด
เออ
ขนหาง อือ
เลื่อน
อืออือดูตีลังกา
ตอนนี้ดิ
แม่ก็เอาแล้วนะคะ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยอ้าวเห็นไหม
สไลด์อ้าว
<laughs> อะไรต้นไม้ใช่ไหม
เอา
ฆ่า
เอา นานๆได้ออกทีนะคะ เอาให้เต็มที่จัดเต็ม
ลุกขึ้น
แม่
นี่จะจำ
หนูจะเอาแม่นี้ไปปลูกที่ไหนสิ
สร้างก่อนทีนี้เวลาลูกปีนขึ้นไป ทำสร้างต้นผูกก็ตาย
แม่ หนูจะเอาแม่นี้ไปปลูกที่ไหน
ประกันคุ้มตัดเลือด
ไปปลูก
ของคุณพี่ต้นก็ของไม่ได้
ปล่อยแม่มันนอนตรงนี้ลูกมันขึ้นหลังมัน
หาตังก็ไปหาไม่ได้
ผมกันมาจากไหน
เสือกมันเขาตีครับนะ
รายวันแล้วไม่ได้เงินเลย
เฮ้ย
ปลื้มเลย
ลุกขึ้น
พรุ่งนี้จะไปอยู่ก็ไปอยู่ไม่ได้
ก็อาจจะมี
ค่ะมีอันชา
เสียงพ่อควานเสียงดังหน่อยนะคะ ก็เพราะว่า
ไปเอาสับปะรดตรงนั้นมานี่เลยต้นสับปะรดตรงนี้
สับปะรดพี่นัทตรงนี้เลย
เฮ้ย
ตรงไหนพี่นัทตรงไหน
เติมให้พิเศษ
นั่น
ตรงลงช้าง
สี่ห้าหัวเลยเฮ้ย โอ้ย
นี่
เฮ้ย
อ้าว
ขออภัยในความเสียงดังนะคะ เพราะว่า ช้างดื้อนะคะ FC หลายท่านคงเข้าใจนะคะ
แล้วอันเตมันเอาเกียรติเด่น
ว่าแต่เออเจ็บเจ็บเจ็บ
ถ้าเราไม่พูดเสียงดังเขาก็จะไม่ฟังควานนะคะ
เพราะว่าตายก็เองนะครับเลยจับดึงเลย
ถอยถอยถอย
แต่แม่
ไม่จ้า
บนแต่หนูไม่ฟังหนูเลย
ถอยไป
ฟังนะครับ หนูอย่าดื้อเหมือนไพวัลย์นะ
ก็ได้
ถอย
ไหนตรงไหนนะ
นี่สี่ห้าหัวนี่นั่นเออนั่นแหละตรงยื่นนั่นแหละสองสามหัวนั่นแหละ เออนั่นถือมา
เดี๋ยวมาสไลเดอร์ตรงนี้อีกเด้อไพวัลย์
พูดโตดีไป
ไพวัลย์บอกผมอยากเล่นสไลเดอร์ครับ
ก็นั่งทูโต
ตัวนี้มันสูงจะโดน
จนดังหมดแล้ว
แล้วมันมาฆ่าลูกนะเออ
ที่กากที่เกิดขึ้นทำโอ้
ดัง
ดูละ
มันลูกเรามีแต่น้ำลูกมันแม่มันหูลูกมันหู
ทำแม่ทั้งโลกเลยครับ
เวลามันฆ่าแล้วมันยาก เวลามันฆ่าขาฆ่าแข้งเออ
ไปวันครับสุดยอดแล้ว เฮ้ย
อยากคอนะ ฮะ
ไม่เทศเลย
ตัวนั้นด้านนี้ตัวนี้ด้านถอยหลังกับฆ่าเลยทีนี้
สภาพ มันคือท่านนอนอ่ะนะ
มันถอยออกกัน
เออ
เอา
โอ้
แม่มันเกิดไปไหน
ไปใส่มาใส่ไม่ได้ทั้งเขาเลย
เกิดไปไหน
ช้างแต่เพื่อน เพื่อน ไปจุงตามมาดูช้างหน่อยไป
แบบตรงนี้ตอนเย็นเลยกำไรมาไว้บ้าน
ไปดูช้าง
พักสัก
เอามาไปดูหน่อยไป
วันสองวันบ้างเลย
พรุ่งนี้ก็จะพาสายฝนกับแม่กำไลมานอนบ้านบ้างนะคะให้เขาได้เดินออกกำลังกายเนาะ
ตามไปอยู่เสนียกหมดเลยเด้ อาเจียงจะไปวัดเจียเด้เลย
เพราะว่าอยู่วัดก็ไม่มีไฟ
จับเท้าไปกันอาเจียก่อนไปเลย
เปิดให้นะคะ ก็ยุงกัดเนาะ
ต้นอาเจียแม่น้อย
ก็มาอยู่ที่นี่ที่โรงเขามีไฟส่องสว่าง
อาเจียมันเคยมันเป็นไปแล้วก็เจีย
ไม่สด
มันเป็นไงเสียงจะตรงเลย
จบมาหน่อยเดียว
FC ท่านใดเห็นไพวันอยู่นิ่ง บอกด้วยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ปล่อยออกมาจากคอกนี้ยังไม่นิ่งเลยสัก
ใช่แต่เวลานอนนี่
นาทีนะคะ
นั่นเล่นอยากพาคุณมาก็เจ๊งมือคนดู
โดนนี้ออกทีนึงดิ
นั่นโดนเอาคนนึงเด้
เอาเต็มทีเลยแล้ว
มันมวนนอนได้มือแล้วมันคิดในใจจริงเลยอันนั้นใครว่ามันคิดในใจไปแล้ว
พอเวลาตะกี้ไฟละมุนทุกม้วน
นั่นแหละ
มันได้ยางเสมอดิ
น้ำมันแห้งเนี่ยมันกำลังนอนม้วนเนาะ
เออ
มันก็อาชีพคนอาชีพ
ทำน้ำกำลังทำท่วมหลัง
แต่ในมัน
สิมไอ้กันเลยจะละมึงไหมกันไปน้ำมันนะพี่เจ้าเราไปจึงอันไหนไม่รู้ อภัยบันคิดในใจ
เรื่องมันจะรับพลังนี้ไอ้หุ่นจีไก่ลุงไอ้ไก่ยิบ
บอกเวลาพลังมันม้วนมันเมื่อย
เออ
ฮะ
มันเมื่อยเวลาพลังมันติด มันบอกว่าอะไรเนี่ย
กลับมา ลูกแกมาเลย
หมูกลางใส่ม้าแล้วนะ หมูกลางใส่ม้า กลัวม้า
กลางก็มันกินข้าวมันกินไปซื้อ
เป็นสายปนนี่เกี่ยว
ไพ
นม
กันแล้ว
วันกลัวม้า
ไปไป เอานมเปรี้ยวแบบขวดเด้อเอาแบบกล่องเอาตังค์อ่ะ
หนูตั้งเลย
เอาเป็นอะไรเป็นป้าเองจะมาโขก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 
แม่กินไหม
โขกน้ำตาลใส่
กินไหม
กินไม่ได้
ได้
กินข้าวเปรี้ยว
ที่ตายอ่ะสิฮะโลกไง
ถ่ายแล้ว
ขอไอ้สายโ
ก็ขอฝากโครงการสร้างโรงช้างให้ ไพวันแม่ผักบุ้งแล้วก็แม่ทองใบด้วยนะคะ ยังเหลืออีก นิดนึงใกล้จะเสร็จแล้วอีกครึ่งทางนะคะ เหลือเหล็กแปรกับสันไทยนะคะ ก็ FC ท่านใดอยาก สมทบคะแนน ช่วยก็ติดต่อได้ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงเลยนะคะ เพื่อที่น้องช้างจะได้เข้ามาอยู่ ที่บ้านหลังใหม่ได้หลบแดดหลบฝนด้วยกันทุกเชือกนะคะ ไพวันสายฝนจะได้เข้ามาอยู่ด้วยกัน
ถึงเลยเออถึง
ดูท่านะ จะได้มาเล่นด้วยกันนะคะ
ขอฝัน
ไพวันก็จะได้มีเพื่อนสายฝนก็จะได้ไม่เหงานะคะ ก็ขอขอบคุณ FC นะคะที่ ช่วย สมทบ
มันนิ่งเลยนะมัน
คะแนน ในการสร้างโรงช้าง
ว่าที่หน้าแม่มัน เขาอัก
ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะที่ ช่วยเข้ามาก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะคะ ที่ ได้ช่วย
ดูแต่ละทางเนาะ
<laughs>
แต่ละท่าของเขานะคะ
ได้ทุกท่าได้ทุกท่า
ที่ได้ช่วยเหลือ ช้างของเราให้ได้เข้ามาอยู่ร่มด้วยกันนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่ค่ะ
ดูเสียงนะคะ สไลเดอร์
อ้าปาก
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ดูดัน แม่
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะ สไลด์
ไพวันเล่นสไลเดอร์ค่ะ
ดูสายตาดูสายตามัน ดันแม่ได้ดูนะ
เขาจะสไลด์นะ ชอบเวลาสไลด์นะ
เยอะไปใส่เยอะโอ้ย
มาแล้วได้ไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เจ้าไพวันและก็เด็กหญิงสายฝนของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ดูครับไพวัน ดูการเดินครับเดินยกหัวดันแม่มาอย่างเดียวครับ วิ่งใส่ควาญต้นครับดูครับ ดูครับ ดูครับ โอ้โห เร็วมากครับดูครับ ดูครับ นี่นะครับ
มาทันแล้ว
ไพวันครับไพวัน สุดยอดครับ ดันแม่อย่างเดียวแม่จนคอจะเคล็ดแล้วครับ ดูสิดู เหนื่อยแทนนะครับ
ว่าอยากหาคนแต้นนี่
ดูครับ
อีกไว้
ไม่มีอะไรเกินไพวันครับ
เวลาคนเครื่องร่างวายเต้นเลย
ไพวันเป็นเด็กที่ไม่ซนครับไม่ดื้อครับน่ารักมาก FC ท่านใดที่อยากจะมาสัมผัสโดยตรงก็มาได้นะครับติดต่อทางพ่อหวานหรือช่องสายฝนวัดป่าเจียงได้นะครับ มาดูความน่ารักของสายไอไพวัน
ดูจาก YouTube คุณแม่รู้เท่ามาสัมผัสด้วยตัวเอง
ครับผม ครับผม
มาอาบน้ำมาอะไรได้นะครับ
ไม่ดื้อครับ ไพวันนี่คือว่าเป็นเด็กเรียบร้อยครับเป็นผู้ชายที่เรียบร้อยมากครับ ดูครับความเรียบร้อยของไพวันครับดูครับ นี่ครับ เป็นเด็กที่น่ารักไม่ซนครับ ดูครับ <laughs> สุดยอดครับผม
โต้อะไรเนี่ยแต่
นำแม่ไปละ ไม่ได้สนใจฟ้าดิน
นำแม่ไปเลย
สนใจแต่ว่าต้องไปอย่างเดียว
ทางนี้ไพวันทางนี้
ผิดคอกผิดคอกแน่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 
รถ
อย่าไป กระทืบรถนะ ไพวัน
เยอะเลยถ้าเจอรถ
แน่แน่แน่ แก้ว โอ้ย เหยียบแก้วนี่บาดขาเลือดไหลเลยนะ